ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์พบว่าหลังจากสิ้นสุดการรับสมัครเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 และกกต.ประกาศรับรองคุณสมบัติผู้สมัครแล้วต่างเริ่มออกหาเสียงกันอย่างคึกคักทั้งติดตั้งป้ายหาเสียงรถสปอตโฆษณาประชาสัมพันธ์และเดินเคาะประตูบ้านเพื่อบอกนโยบายและขออาสาเป็นตัวแทนทำหน้าที่พัฒนาท้องถิ่นของตนเองโดยเฉพาะล่าสุดที่ตำบลลำคลองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์บรรยากาศการหาเสียงเต็มไปด้วยความคึกคักเป็นอย่างมากซึ่งนายสถาพรฉายประดิษฐ์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลคลองหมายเลข1ซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลคลองแชมป์เก่านำผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลำคลองพร้อมด้วยทีมงานกลุ่มรักลำคลองได้ออกเดินเคาะประตูบ้านเพื่อแนะนำตัวบอกนโยบายและขอโอกาสกลับมารับใช้พี่น้องประชาชนชาวตำบลลำคลองอีกสมัยโดยชูนโยบายลำคลองต้องดีในนโยบายสารงานต่อก่องานเพิ่มเติมให้เต็มถนนสู่ไร่นาไฟฟ้าทั่วถึงน้ำประปาสะดวกสะอาดเพียงพอนายสถาพรฉายประดิษฐ์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลคลอง หมายเลข1กลุ่มรักลำคลองกล่าวว่าหากได้รับการเลือกตั้งอีกครั้งโดยตนพร้อมจะนำทีมงานคุณภาพขออาสารับใช้เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่เพื่อความสุขมวลรวมของพี่น้องประชาชนดังนั้นในวันที่ 28 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ของตนเองให้มากๆเพื่อที่จะได้เลือกผู้ที่จะมาบริหารท้องถิ่นและสมาชิกให้ไปทำหน้าที่แทนตนเองในสภาเพื่อร่วมกันพัฒนาตำบลลำคลองให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
นี้เราออกหาเคาะประตูบ้านเพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์และเลือกเบอร์หนึ่ง เพื่อชี้แจงนโยบายถนนสู่ไร่นาไฟฟ้าทั่วถึง ประปาสะดวกสะอาดเพียงพอ และเพื่อกระตุ้นให้พี่น้องเราออกไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดและเพื่อให้รู้นโยบายในการพัฒนาบ้านเมืองของเราและความตั้งใจมุ่งมั่นของนายสถาพรฉายประดิษฐ์เบอร์หนึ่ง ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลลำคลองอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนตำบลลำคลองออกมาใช้สิทธิ์ที่ท่านพึงมีเพื่อเลือกคนดีไปบริหารบ้านเมืองเลือกคนที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นจริงใจในการพัฒนา